รู้สึกอะไรอะ เอาเสียงผึ้งรังผึ้ง
หมู
ว้า
ผมตีมันแล้วมันกัดผมอะ
ซึ่งในตอนนี้นะฮะเราก็เกิดในไบโอมที่เอ่อเป็นต้นไม้ที่ไม่มีใบไม้นะฮะแล้วก็มี redstone redstone torch เยอะแยะเลยเยอะแยะเลยโอ้เจอหมู่บ้านว่ะหมู่บ้านสมัยเก่า
เราจะเริ่มมืดแล้วนี่
เพื่อเพิ่มความน่ากลัวนะฮะเราจะกดเปิด shader ขึ้นมา โอเค
ไม่เปิดอะ เฮ้ย
เย้ตอนนี้เราก็ไม่ที่คนเหล็กแล้ว
นี่เข้าบ้านไปซะ
นะฮะ
What?
เว้ย
save มา save มา save
ฮะ
มันบอกว่ามันสว่างเกิน กว่าที่จะนอนได้
หายแล้วกู
โอ้ย โอ้ย
ว่ากูโดนแล้ว
โอ้ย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  ว่าไม่ใช่แหละ กูว่าไม่ใช่แล้ว
ว่าพวกเราโดน ว่าพวกเราโดนแล้ววะ
อันเด
เอาเหี้ย
เฮ้ยมาไงเนี่ย
อะไร
โอ้ยเฮ้ยมันมาไงอ่ะ ไป
ไป
ไปไป
ไป ปิดประตูแม่งเลย
เออ อ๋อสว่างเกินเรามีไฟหรือเปล่าว่าเปล่าวะตอนแรกอ่ะ
มาต้องปิดไฟไว้
เฮ้ยมาขุด
ใช่เหรอ
เออเมื่อกี้มันถือ pickaxe แล้วมาขุด
เฮีย
ชิบหายละ
นอนไม่ได้มันสว่างเกินอ่ะ
ปิดไฟ
ไม่ว่าอะไรมันสว่าง
แบบนี้เหรอ
ปิดหมดหลี
อ่ะ นี่ไงนอนได้แล้ว
เนี่ยเออ แหมต้องไอ้นี่นะที่จะรับลงนะลูก
เออ
เออไก่
เว้ย creeper ด้วย
โอ้ย
โอ้ย creeper ไม่เห็นกูด้วยกูผ่านกระจกไม่เห็นกูด้วยมันมองมาหากูเนี่ย มันยืนมองกูอ่ะมันไม่เดินมาต่ออ่ะ
อะไรอ่ะ
มันเดินมาแล้ว
พี่พี่พี่วิลเลเจอร์ชื่ออะไรวะแปลก
อุ้ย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 ไม่เจอทิ้งกูไม่เจอทิ้งกู
วาย
ๆว่า
อะไร
พี่
เฮีย
ไม่ตัวอะไร วาย ไก่
โอ้ยอย่าตี
ก็ตี creeper อะ
เดินมาแล้วเดินมาแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
จะมาตีผมอะ
ตัวอะไรวะม้า วาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
ฮีโร่ไป
อุ้ยอะไรอะใครเข้าเกมมา
ไม่ได้เชิญออกไป
เป็นนักมืดเจอฮีโร่บายเมื่อกี้ใครคือนูอะ
ฮีโร่ไป
มาสก้า
ไปอ่ะ
โอ้ยเข้ามาแก้ว
เฮ้ย มาอีกแล้ว
มึงไม่ใช่คนใจสัส
เวอร์ชันเก่าที่มีเวอร์ชันใหม่
มึงเข้ามาแกแม่งเข้าบ่อยชิบหายใช่เหรอ
เออ
เป็นต้นของที่พี่นี่เปล่าเดี๋ยวพี่น้องเก็บ
กลัวกลัวกลัว
เฮ้ย
ของเอาตัวเลย อุ้ยเฮียตกใจซอมบี้
ไม่เชื่อ ไอพี่ครับครับแท็บดอดิพี่
โอ้ย
เฮ้ย
ครับโอ้ยโอ้ย
โอ้ย อะไรอะ
เฮ้ย
โอ้ย
เอาจอกูฟ้าเอา
เฮ้ย
เอา
อ้าว
What the hell
What the
What
แล้วเราจะจบเกมนี้ยังไง
เฮ้ย เอามาแล้ว
ไป
อุ้ยเสียงธนูแบบนี้เสียงธนูแบบนี้จะใครล่ะ
ไปมา โอ้โย สบาย
ว้าย หมู
ว้าย
โอ้ย ไอ้เหี้ย
โอ้ยตัวอะไรไม่รู้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยกูตายช่วยกูด้วยกูตายแล้ว
ตัวอะไร ลืมกิน
เฮ้ย
ลืมกินข้าวเปล่าพี่ พี่ต้องกินข้าวนะพี่ภาพหลอนเปล่า
สมองกูหมดกูหมด
เออ
กูเออ กูเออกูหมด
กินข้าวกินข้าวมันจะได้อันนี้ช่วยหาวัดหลอด
กูหนีมันอยู่กินไม่ได้
แล้ว Hell yeah yeah
โอ้ยไอ้สิกาล่างไอ้สิกาล่างฆ่ามันฆ่ามัน
พี่ชายพยายามคอมโบ
เฮ้ยเสียงระเบิดเฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ
ใครจุดระเบิดไว้
เฮ้อ
ใครจุดระเบิดวะ
เฮ้อ
โอ้ย
พี่ชายพยายาม
คิดว่ากี่ตัวในเหี้ย
<laughs>
ไม่เห็นเจออะไรเลยพอเลยอ่ะ
แต่ปะ
นี่แหละ
โง่โง่โง่
โอ้ย
โอ้ยเฮียภาพเบลอร์แต่
อยู่ดีก็โอ้ย กูเสียงอะไร เรื่อง
โอ้เสียงทำเสียงทำเสียงทำกลับเลย
ทำไมยืนหมอกกันหนา
ล็อกช้างเปล่าพี่อาร์ตดูช้าง
ไปเออว่ะมันปรับชั้นกูเหรอวะ เออมันปรับชั้นกูเป็นสองไอ้สัตว์
เราต้องหาแท่นบูชา
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซ้ายซ้ายซ้าย
ตาขาว โอ้ยตาขาว
เอ๊ะ เฮ้ยตาขาวเต็มเลย
ทำไมตาขาวไอ้พวกนี้ขี้ขลาดนะโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยตัวอะไรอะ ไอ้พวกไอ้พวกขี้ขลาดตัวดำ
ตัวไหนไม่เห็นเลย
น่ะ
อ๋อไง
โอ้ย
ว้าย
เฮ้ย เฮ้ย ว่าไม่ใช่ละ
โอ้ยตายตายวัวตายวัวตาย เอ้ยใครเล่นที่อะไรเนี่ยพี่พี่ พี่